จอกับช่างโมทย์อีกแล้วนะครับวันนี้จะมาซ่อม ปั๊มน้ำนะครับปั๊มน้ำหอยโข่งนะครับหอยโข่งแบบ ใส่โมเล่หรือสุดเครื่องนะครับอันนี้มาในอาการ น้ำไม่ขึ้นนะครับ ขึ้นแต่ขึ้นไม่แรงนะครับอ่าช่างโมทย์จะมา จะมาดูว่าวิธีการเปลี่ยนซีลนะครับเพราะเป็นกับซีลนะครับเวลา เราจะเปลี่ยนซีลนะครับมาดูวิธีเลยนะครับน้ำขึ้นน้ำขึ้น น้ำไม่ขึ้นหรือขึ้นไม่แรงนะครับแล้วที่ขึ้นแล้วก็น้ำหลุดนะครับน้ำหายไปนะครับ มาดูเลยว่าช่างโมทย์จะพาทำนะครับ หาซ่อมนะครับอ่าก่อนอื่นต้องถอดน็อตก่อนนะครับน็อตสี่ตัวนะครับสี่ตัว สี่ตัวถอดเนี่ยน็อตสี่ตัวนะครับตัวนี้นะครับน็อตสี่ตัวอ่าหมุนต้องหมุนเนาะ หันน็อตสี่ตัวออกให้ก่อนนะครับนี่ อืมนะครับ วิธีการถอดนะครับมาดูเลยตั้งแต่ต้นตอนจบจนจบเลยนะครับ น้ำไม่ขึ้นนะครับขึ้นแต่ขึ้นไม่แรงหลุดนะครับนี่ อ่าขึ้น ไม่แรงจะหลุดแต่จะมี ตัวนี้ออก นี่ยกออกได้ได้เลยนะครับยกออกได้เลย ยกออกได้เลยนะครับปึ๊บโอ้ตัวนี้อ้าว อันนี้น็อตไม่มีเลยเนี่ยน็อตหายน็อตหายตัวนี้น็อตหาย นี่ตัวนี้น็อตหายนะครับทีนี้เราก็มาดูว่าซีล อันนี้ใบพัดใบพัดก็ใช้ได้อยู่นะครับใบพัด ใบพัดเดี๋ยวนี้น็อตหายน็อตหาย อันนี้น็อตหาย อันนี้ซีลนะครับอันนี้เรามาเปลี่ยนซีลนะครับเออเปลี่ยนเองได้เลยนะครับนี่มันจะมีแหวน แหวนล็อกนะครับแหวนล็อกจะขึ้นสนิมเลยนะครับพวกนี้อยู่กับน้ำนะครับ นี่แหวนล็อกนะครับแหวนล็อกซีล นี่แหวนล็อกซีลออกไว้ ทีนี้ มาเอาซีลออกนะครับซีลออก เนี่ยน้ำไม่ขึ้นน้ำไม่แรงอยู่กับตัวนี้นะครับซีลนะครับซีลนะครับ อากาศเข้าได้ก็ไม่ขึ้นนะครับอากาศเข้าได้ขึ้นก็ไม่แรงนะครับ ถ้าน้ำลึกๆดูดลึกๆนี้น้ำไม่ขึ้นเลยนะครับถ้าซีลรั่วนะครับ นี่ซีลจะดีดออกมาอย่างนี้นะครับ นี่ แล้วก็จะมี โอ้สนิมนะครับ อ่าอันที่ ใช้แล้วเจ็บไว้นะครับเจ็บไว้นานๆอ่าปัญหาคือซีลนะครับ ซีลจะแข็งนะครับซีลจะแข็ง เปลี่ยนซีลเปลี่ยนลูกปืนนะครับ นี่ ซีลซีลแข็งนะครับสาเหตุมันไม่ขึ้นนะครับซีลแข็ง ซีลจะแข็งนะครับ อันนี้ปั๊มหอยโข่งหรือปั๊มเลดนะครับเขาเรียกปั๊มเลดนี่ซีลแข็งนะครับ ซีลแข็งเดี๋ยวทีนี้มาเอาออก นี่ น้ำรั่วรั่วเพราะว่า แกนนะครับแกนขึ้นสนิมนะครับน้ำรั่วแกนขึ้นสนิมทีนี้เราก็มา เอาออกเลยนะครับ เรามาเอาออกเราเราเรามาขัดแกนปัญหาคือซีลนะครับน้ำไม่ขึ้นนะครับ ทีนี้เราก็มาแกะแล้วก็แกะค่อยๆแกะนะครับเอา เรามาเปลี่ยนซีลเลยนะครับ ซีลออกมาแล้วอันนี้กระเบื้องนะครับกระเบื้อง เดี๋ยวนี้ก็เอาซีลลูกยางออกนะครับ <coughs> นี่ลูกยาง นี่ครับมันจะอยู่ลักษณะแบบนี้นะครับ อยู่ลักษณะแบบนี้ นี่นะครับ นี่ลักษณะแบบนี้นะครับซีลนะครับอยู่แบบนี้นะครับ นี่ครับ อันนี้เราก็มาเปลี่ยนซีล เราก็หาน็อตใส่ตัวนี้นะครับหาน็อตใส่ตัวนี้ หาน็อตใส่ตัวนี้ น็อตแสดงว่ามันไหลไปตามกับน้ำแล้วครับ อ่าครับเดี๋ยวเราก็จะมาขัดแกนตัวนี้นะครับ เรากระดาษทรายขัดแกนให้ ให้ดีเลยนะครับขัดแกนทำความสะอาดนะครับเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนซีลกันเลยนะครับต้องกลึงเกลียวใหม่ครับต้องทำเกลียวใหม่ครับ ทีนี้ก็ต้องเอาออกนะครับเอาออก ค่อยๆเคาะนะครับ ค่อยๆเคาะ เคาะออกนะเคาะออก นี่ ค่อยๆประลอออกครับ อ่าค่อยๆประลอออกนะครับ ค่อยๆประลอออกอย่างนี้นะครับ ระวังมันแตก นี่ครับโอ้ยออกแล้วออกแล้วครับโมเล่ออกแล้วครับ นี่ครับโมเล่ออกแล้วค่อยๆประลอออกนะครับ ริม อือหือดีดลง อืมกระแทกออกเลย กระแทกออกอย่างนี้นะครับ เด็กทรง นี่ออกมาแล้ว ลูกปืนยังดีอยู่แกนยังดีอยู่ เพียงแต่เราไปทำ กึ่งเกลียวนะครับกึ่งเกลียวตัวนี้นะครับ กึ่งเกลียวตัวนี้นะครับ ทำเกลียวใหม่ ครับผมแล้วก็เราก็จะมาประกอบกันอีกทีหนึ่ง อ่าครับมาประกอบกันเลยนะครับเราขัดตัวนี้ให้สะอาดนะครับ เอากระดาษทรายนะครับกระดาษทรายขัดแบบนี้นะครับแบบนี้ ทำไปเรื่อยๆให้สะอาดนะครับให้สะอาด ให้สะอาดที่สุดนะครับให้เรียบที่สุดแล้วทีนี้เราก็มาประกอบเลยนะครับ นะครับจระบีชโลมตรงนี้หน่อยนะครับ จระบีชโลม ชโลมหน่อยนะครับชโลมหน่อย นี่ครับประกอบอ่าตัวนี้ถ้าซีลไม่รั่วน้ำก็ไม่เข้าถึงอ่าลูกปืนนะครับ ถ้าซีลตัวนี้ไม่รั่วนะครับ นี่ถ้าถ้าซีลตัวนี้ดีนะครับมันจะไม่เข้านะครับทีนี้ก็เอาลงไปเลย นี่ครับ อืม เคาะลงเบาๆนะครับให้เสมอกัน เออลงไปแล้ว นี่ นี่ นี่ครับ ทีนี้ก็ใส่แหวน จะใส่แหวนใส่แหวน มีความมีหงายนะครับแหวนมีความมีหงายนะครับ อ่าความดังความลงความหงาย ปึ๊บ คีมหนีบเลย จึ๊บนี่ เขาล็อกพอดี เขาล็อกมันพอดีนะครับ มันจะเข้าล็อกพอดีเลย ทีนี้ก็มาประกอบซีลนะครับ มาประกอบซีล นี่ซีล ปึ๊บปึ๊บ เป็นกระเบื้องนะครับกระเบื้อง แล้วก็เอาจระบีสโลมหน่อยนะครับ เข้าง่ายนะครับนะ ก็เข้าไปเลย ดันเข้าไปให้สุด อืมครับซีลจะลักษณะนี้นะครับ ปึ๊บ เข้าไปเลย จะแน่นหน่อยนะครับแน่นหน่อย ปึ๊บ นี่ครับที่ ที่น้ำไม่ขึ้นหรือน้ำหลุดนะครับ มีความห่างของแหวนล็อกอยู่นะครับเราต้องซับแหวนอีกตัวหนึ่งครับนี่นี่เคล็ดลับครับ นี่เคล็ดลับซับแหวนอีกตัวหนึ่ง อ่าเราหาแหวนมาใส่เลย แหวนเราไม่ได้หาจากไหนนะครับเอากระเบื้องเก่านะครับซับลงไปเลยครับ นี่ครับเคล็ดลับครับที่ สปริงตัวนี้มันจะอ่อนนะครับสปริงใหม่จะอ่อนนะครับเราดันซับลงไปเลยนะครับ ซับแล้วเอาแหวนล็อก นี่อะไรครับ มันจะพอดีของมันเลยนะครับ ให้ลงล็อก ให้แหวนลงล็อก นี่ครับ ที่น้ำขึ้นขึ้นไม่แรงหรือดูดดูดดูดไม่ได้เพราะว่าตัวนี้นะครับแหวนตัวนี้ สปริงตัวนี้มันจะอ่อนสปริงสปริง สปริงตัวนี้นะมันจะอ่อนนะครับมันจะอ่อนเราให้ซับแหวนอีกตัวนะครับ ให้ซับแหวนอีกตัวให้มันดันเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้เครื่องคูโบต้านะครับสุดยังไงก็ไหวนะครับ ทีนี้ดูดน้ำลึกได้นะครับดูดน้ำลึกได้แล้วน้ำก็ขึ้นดีนะครับ อ่ามันจะไม่หลุดนะครับ อ่าน้ำจะไม่หลุด นี่ทีนี้ก็มาประกอบ มาประกอบตัวนี้เลย ประกอบริมเลยนะครับ นี่เคล็ดลับ อาจจะระบีใส่หน่อยนึง เวลาเอา ใบพัดใส่มันจึงจะไม่ หลุดหายนะครับ ใส่ตรงริมริมจะใส่ตรงกับริมตัวนี้นะครับ ปึ๊บ ลงไปเลยปึ๊บนี่ อืม หมุนน็อตเข้าเลย อันนี้หมุนเข้าเป็นหมุนออกนะครับ อัดให้แน่น อัดให้แน่นนะครับอัดให้แน่น <coughs> อัดให้แน่นเลยนะครับ แน่นยิ่งแน่นยิ่งดีนะครับ <coughs> เวลาเราติดเครื่องอ่าถ้าหมุนหมุนถูกทางมันจะแน่นไปเรื่อยไปเรื่อยนะครับมันจะแน่นไปเรื่อย มันจะหมุนไปฝั่งนี้นะครับ อันนี้ถือว่าเสร็จจบ ทีนี้ก็มาประกอบตัวนี้
พี่แอร์รุ่นเท่าไหร่นะ
อะไรนะครับ
ยาแอร์
เติมน้ำยาแอร์สามร้อย เอามาเติมเลยเข้ามาเลย
ไปไปเอาได้ไหม
รถอะไร
เนี่ย อันเนี้ย
อยู่ที่ไหน
เนี่ยบ้าน ตานาตรงเนี้ย
จะให้ผมไปเอาขับมา
เออผมไม่มีมอไซค์
รอแป๊บไอ้เข้ามาเนี่ยก็เสร็จแล้วเนี่ย
เหรอ
ครับผมเข้ามาเลยครับผม เติมแป๊บเดียว ไม่นานหรอก อ่าครับ มาต่อมาต่อ นี่เวลาวิธีประกอบตัวนี้นะครับประกอบฝานะครับประกอบฝาตัวนี้นะครับ นี่มันจะมีริม ล็อกของมันอยู่นะครับล็อกของมันอยู่นะครับ แล้วก็ตัวนี้ต้องทำความสะอาดนะครับอันนี้ขัด ลูกยางจะเข้าข้างในนะครับลูกยางนี่ครับลูกยาง ลูกยางตัวนี้นะครับอันนี้ตัวนี้สำคัญมากเหมือนกันนะครับเพราะว่ากรอกน้ำแล้วมาอยู่ก็ตัวนี้เหมือนกันนะครับ ปึ๊บนี่มันจะมี เดือยล็อกตัวนี้นะครับ เนี่ยเดือยล็อกตัวนี้กับเดือยล็อกตัวนี้นะครับให้มันเข้า นี่ครับมันจะมีเดือยของมันอยู่นะครับ ใส่ไงก็ไม่ผิดนะครับ ใส่ไงก็ไม่ผิดอึ๊บลูกยาง เราเพิ่มจระบีให้ความนิ่มของมันนะครับปื๊ด อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เห็นไม่เห็น นี่ครับเดี๋ยวเดี๋ยว ปื๊บจระบีลาดเนี่ยครับก็ให้ความมันลงความนิ่มของมันนะครับความนิ่มของยาง ลูกยางตัวนี้ถ้าเดินโดนจาระบีแล้วปุ๊บมันจะ มันจะบวมขึ้นนะครับมันจะบวมขึ้น ว่าจาระบีก็เป็นน้ำมันนะครับ นี่มันจะบวมขึ้นทำให้มันไอ้ลูกยาง บวมขึ้นแล้วจะแน่นกว่าเดิมนะครับนี่ครับ ลงได้อึ๊บนี่ครับ ลงล็อก ล็อกปึ๊บ ปึ๊บนี่ น็อตครับน็อต น็อตต้องใส่จาระบีทุกครั้งนะครับเวลาเราเปลี่ยนซีลปีหน้า หรือเราเก็บไว้นานๆซีลจะตายแล้วก็เราเราถอดจะถอดง่ายอย่างเดิมนะครับ ใส่จาระบีนิดนึงจาระบี นี่นิดนึงแล้วก็ขันนะครับ คือจาระบีตัวนี้ช่วยไม่ให้ขึ้นสนิมนะครับ น็อตเข้าสนิม ขันทีละตัวนะครับตรงข้ามกันนะครับเนี่ย ทีนี้มาใส่โมเล่ครับโมเล่โมเล่ นี่ก็ใส่ลงไปเลย โอเคแค่นี้จบครับ นี่ สรุป น้ำไม่ขึ้นหรือน้ำไม่ขึ้นหรือน้ำขึ้นไม่แรงสรุปคือซีลรั่วหรือแกนเป็นตามด แล้วที่ดึงน้ำบาดาลดึงขึ้นแล้วแต่น้ำหลุดหาย สปริงสปริงตัวนี้อ่อน สปริงอ่อนนะครับสปริงสปริงตัวนี้อ่อนต้องเราต้องเสริมแหวนเคล็ดลับง่ายๆนะครับเคล็ดลับง่ายๆมีหลายเจ้านะครับซื้อใหม่ซื้อปั๊มใหม่ว่าดึงน้ำไม่ได้อันที่จริงไม่ใช่เป็นเพราะสปริงตัวนี้เราต้องเสริมสปริงตัวนี้หาวิธีเสริมสปริงตัวนี้ให้แข็งนะครับให้แข็ง มันถึงจะขึ้นจะแรงนะครับ ครับเคล็ดลับก็มีแค่นี้ครับถ้าถูกใจกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หน่อยนะครับสวัสดีครับ